สาวท่านนี้นะคะมาเล่าให้ป้าแก้วฟังว่าเธอรู้จักติดต่อกับผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอทำงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์อะไรกันนะคะ ในโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วก็มีลูกค้าฝรั่งนะคะ เข้ามาก็มาติดพันมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นนักธุรกิจเพราะว่าโรงแรมที่เธอทำค่อนข้างเป็นโรงแรม5ดาว เป็นโรงแรมค่อนข้างดีในกรุงเทพนะคะ ที่จะมีนักท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจหรือคือระดับ high class มาเข้ามา แล้วก็เธอก็คิดว่าก็จะเหมือนคนอื่นๆที่เข้ามาจีบเธอ แล้วก็หายไปนะคะ กลับมาเขาเวลาเขากลับมาเขาซื้อของขวัญของอะไรมาฝากเหมือนหมาหยอกไก่อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็จะมีฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าให้เธอเลิกทำงานนะเขาจะหาเลี้ยงเองนะคะเธอก็บอก ถึงเธอจะมีสามี เธอก็ต้องทำงาน เพราะว่าชีวิตนี้เธอต้องการทำงานงานคือชีวิตของเธอ คือไม่มีสามีก็ได้ขอให้มีงาน แต่ถ้าไม่มีงานมีสามีต่อไปในอนาคต ถ้าสามีไม่เลี้ยง เธอจะทำยังไงนะคะ เธอให้คำตอบแบบนี้คือสวยเลือกได้ เธอบอกเนี่ยค่ะหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็กลับไปนะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรขอเขากลับมาอีก2-3เดือนถัดมา เพราะว่าเขาต้องมาติดต่อที่เมืองไทยเยอะหลายครั้งนะคะ เขาบอกว่าเขา plan อยากจะซื้อคอนโดเขาไม่อยากจะซื้อเขาไม่อยากจะเช่า อีกอย่างหนึ่งเขาต้องการใช้ชีวิตกับเธอจริง ๆนะคะ เธอก็เลยถามว่าแล้วคุณมีครอบครัวมีอะไรไหมเขาบอกเขาเคยมีครอบครัว แต่ก็หย่าร้างกันแล้ว แล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้อาศัยอยู่กับลูกลูกอยู่กับอดีตภรรยาเขาแล้วเขาต้องส่งเสียเลี้ยงดู ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสำหรับเขาเขาบอกแบบนี้นะคะ เธอก็ให้คำยืนยันว่าฉันไม่ลาออกจากงานนะเขาก็บอกโอเค งั้นผมจะหาซื้อคอนโดแถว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 ที่ทำงานคุณแล้วกันนะคะในที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจนะคะ ไปอยู่กับเขาแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเขาซื้อคอนโดนะคะ ในชื่อเธอจ่ายเงินสด เธอบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เธอก็ยังคงทำงานนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้ตลอดนะคะ มาก็ไม่ได้พักโรงแรมเนาะเธอก็ทำงานอาทิตย์ละ4ครั้งเอออาทิตย์ละ4วันนะก็ใช้เวลาอยู่กับเขาเวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้ก็ไปด้วยกันใช้ชีวิตเธอบอกว่าช่วง3ปีแรกชีวิตดีมากนะคะ แล้วในที่สุดเธอก็จับได้ว่าเขาก็ไปเลี้ยงดูปูเสื่อผู้หญิงนะคะอีกคนหนึ่งเหมือนกันในลักษณะเดียวกับเธอเลย ซึ่งพอเธอจับได้ก็ไม่รู้ว่าเธอจับได้ลักษณะไหนนะคะ ว่าทำไมเธอถึงจับได้เธอก็บอกเขาว่าให้เลือกเอาระหว่างเธอกับผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าเขาไม่เลือกทั้งสองคน เพราะว่าเขามีครอบครัวอยู่มีเมียอยู่ที่ต่างประเทศแล้วนะคะคือเขาเป็นคนสิงคโปร์นะคะเป็นนักธุรกิจอยู่สิงคโปร์เขาก็ บอกถ้าคุณทำตัวอยู่ในที่ในทางของคุณ ผมก็จะเลี้ยงดูคุณแบบนี้ แต่ถ้าคุณต้องการอะไรที่มากกว่านี้ ผมให้ไม่ได้แล้วห้ามมายุ่งเกี่ยวก้าวก่ายกับผู้หญิงคนอื่นของผมนะคะ เธอบอกว่าในตอนนั้นเธอไม่อยากเลิกกับเขา เพราะว่าเขาให้เงินเธอใช้ดีมากนะคะ คือเธออยากได้อะไรอยากซื้ออะไรอยากอะไรแบบเนี้ยคือเขาจ่ายไม่อั้นเลย เธอก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมา6-7 ปีนะคะ ถามว่าเธอเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำไหมเธอก็บอกเธอไม่ได้เป็นเก็บเงินอะไรนะคะ มีเงินมากก็เที่ยวมากคือหลงระเริงไปอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ได้แต่งงานไม่อะไร แต่วันหนึ่งเธอมาพบรักแท้กับฝรั่งนะคะกับฝรั่งต่างชาตินะคะ ที่เป็นลูกค้าที่โรงแรมของเธอเหมือนกันนะคะ เธอก็เล่าให้ฟังนะเธอก็ไม่ปิดบังว่าเธอมีแฟนอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะเขาก็แรก ๆ ก็ปรึกษากันแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะเธอลองคิดดูนะ ถ้าเกิดคุณเป็นเมียของเขาแล้วสามีของคุณมาทำแบบนี้มีแบบนี้ถึงแม้เขาจะมีเงินรวยล้นฟ้าอะไรก็ตามแต่ แต่คุณจะมีความสุขไหมเธอบอกไม่รู้นะคะ แต่เขาก็เลยให้เลือกว่าให้เลือกระหว่างเขากับผู้ชายคนนี้กับคนที่เลี้ยงดูเธอนะคะว่าเธอจะมาอยู่กับเขาได้ไหมแต่เขาไม่สามารถที่จะให้เงินเธอได้เยอะแยะขนาดนี้เขาให้เท่าที่กำลังจะทำของเขาจะทำได้ แล้วก็ต้องการให้เธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับเขานะคะ ซึ่งเธอก็สองจิตสองใจนะคะ มาปรึกษาพ่อแม่พ่อแม่ก็บอกว่าเฮ้ย จะไปลำบากทำไมไปอยู่ต่างประเทศก็ต้องไปหางานทำเองไม่รู้มันจะเลี้ยงจริงหรือเปล่าไม่รู้มันจะรวยจริงหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เธอก็เลยสองจิตสองใจคิดไปคิดมานะคะ เธอบอกขอเวลาคิดนะคะ แล้วในที่สุดขอเวลา2 ปีนะคะ ในปีแรกเขาก็หายไปเลยนะเอ้ยในปีแรกเขาก็ยังคงติดต่ออยู่แต่พอจะเข้าปีที่2เขาก็หายไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็คงคิดว่าเธอไม่ได้สนใจใยดีกับเขา แต่ว่ามรสุมหนักเกิดขึ้น เพราะว่าผู้ชายที่เลี้ยงดูเธอเสียชีวิตลงนะ เสียชีวิตลงทำยังไงล่ะนะคะงานที่โรงแรมก็โอเคนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เงินมือเติบนะคะ เงินที่เขาให้มาก็ไม่เคยเก็บสะสมไว้เลย ก็เหลือแต่คอนโดนะคะ ทีนี้เธอก็เลยบอกว่าตอนนี้เธอก็ยังอยู่คอนโดนี้ แล้วก็ยังคงทำงานอยู่ แต่ว่าอยากจะนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าโอกาสนะคะ มีเข้ามาแล้ว ถ้าเราไม่ตัดสินใจเลือก มันก็จะผ่านเลยไป แล้วมันก็จะไม่มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตอีกเลยนะคะ แล้วก็อย่าเห็นแก่เงินมากเกินไปเหมือนเธอตอนนี้ ชีวิตของเธอก็เหมือนวนลูปกลับมาไม่มีอะไรเหมือนเดิม เพราะว่าเธอต้องขายคอนโดนี้ แล้วก็ไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ อยู่นะคะ เพราะว่าเธอบอกว่าเงินเดือนของเธอมันก็ไม่ไหวกับการที่จะ จ่ายค่าส่วนกลางค่าส่วนต่างค่านู่นค่านั่นค่านี่ของคอนโดไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเธอก็เลยตัดสินใจขายนะคะตอนแรกว่าจะปล่อยให้เช่าก็เลยขายดีกว่าได้เงินก้อนมาเธอบอกแบบนี้นะ ก็เลยต้องการนำเรื่องนี้มา เล่าสู่กันฟังอ้อลืมบอกไปตอนนี้เธอก็มีแฟนเป็นคนต่างชาตินะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านธรรมดานะคะอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะสามีก็เป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ได้ร่ำรวยนะคะเธอบอกว่าอดีตที่เคยมีเงินมีทองขับรถหรูฟู่ฟ้าเธอบอกมันคืออดีตไปแล้วแต่ตอนนี้คือชีวิตจริงๆของเธอที่เธอเป็น เมียฝรั่งธรรมดาธรรมดาคนนึงนะคะอยู่กับลูกอยู่กับสามี ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อะไรเหมือนเดิมนะคะ เธอก็เลยอยากฝากเตือนหลายๆคนในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเรื่องของเธอชีวิตของเธอจะมีอะไรที่ มันสามารถสอนใครหลายๆคนได้นะคะ